สวัสดีชาวราศีกุมภ์ทุกท่านนะครับก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีกุมภ์ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าเมษายนนะครับ ว่าความรักของชาวราศีกุมภ์จะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการอ่านดูทั่วไปนะไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งนะผมอย่าเอาไปตัดสินใจในชะตาชีวิตของคุณทั้งหมดนะครับผมซึ่งอาจจะตรงหรือว่าไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ แล้วก็ใครอยากดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับผมรายละเอียดอยู่ที่ข้างล่างคลิปนี้แล้วนะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่กด subscribe กดติดตามแล้วก็เข้ามาพูดคุยเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็เข้ามาดูคลิปวิดีโอของผมนะครับ ขอบคุณมากๆจากใจเลยนะครับผมแล้วก็สวัสดีปีใหม่ไทยชาวราศีกุมภ์ทุกท่านด้วยนะ ก็มาเริ่มดูดวงความรักของชาวราศีกุมภ์ดีกว่านะผมเป็นไพ่ใบแรกนะผมไพ่สองถ้วยนะครับ คุณเคยรู้สึกเหมือนกับว่าความรักของคุณกับเขาเนี่ยเคยรักกันมากแค่ไหนเคยเข้าใจกันมาก่อนไหมครับ เคยรู้สึกมีกันและกันแค่คนสองคนเท่านั้นนะครับผมแต่ว่าในวันนี้เหมือนกับว่าคุณเนี่ยครับผมเป็นคนที่ไม่ใช่ครับผมกลายเป็นส่วนเกินในชีวิตของเขาเลยนั่นเองพอไพ่เข้ามาเป็นไพ่ใบแรกเป็นไพ่สองถ้วยนะครับผมเคยว่าชาวราศีกุมภ์ผมความรักของคุณเนี่ยเขาอยู่กับคุณอยู่นะแต่ว่า หัวใจของเขาอะครับผมไม่ได้อยู่กับคุณเลยร่างกายเขาจะเจอกันร่างกายเขาจะเจอคุณนะครับผมเขาอาจจะมาเจอคุณอาจจะมาอยู่กับคุณนะครับผมแต่ว่าหัวใจของเขาเนี่ย ไม่ได้อยู่กับคุณเลยหัวใจของเขากลับไปอยู่กับคนอื่นไปอยู่เนี่ยอะไรก็ไม่รู้นะผมเราคุยกับเขาบางทีเขาเหมือนกับว่าเฉยชาเหม่อลอยคิดอะไรอยู่ในใจนะผมซึ่งเหมือนกับว่าใช่ครับเขาอาจจะคุยกับเราเขาจะมองเราก็จริงเขาจะบอกรักเราก็จริงแต่หัวใจของเขาเนี่ยครับผมเขาไปอยู่กับใครเขาไปอยู่ที่ไหน นั่นเองนะครับผมพอไพ่ The Devil เข้ามาแล้วผมมันก็เหมือนกับว่าในวันนี้ผมเขาอาจจะแบบว่า มีคนอื่นเข้ามานะครับผมอาจจะทำอะไรที่มันไม่เลวร้ายต่อคุณทำอะไรที่มันไม่ดีกับคุณเข้ามานะครับเป็นไพ่ The Devil เข้ามาเหมือนกับไฟเนี่ยไฟที่มันจุดขึ้นมานะครับผมมันทำร้ายคุณให้คุณเจ็บปวดคุณเสียใจเข้ามาเลยนะ ความรักของคุณเหมือนกับว่าความรักที่เคยมีกันและกันสองคนเนี่ยตอนนี้มันเหมือนกับมันจืดจางมันเริ่มจางไปนะครับผมมันเหมือนกับมาถึงทางตันมาถึงทางที่แบบว่า ทางที่แบบว่าต้องจบแล้วจริงๆทางที่แบบว่าหนักมากๆเลยคุณไม่ใช่ไม่รักเขานะผมคุณรักเขามากๆเลยแหละแต่เหมือนกับว่ามันจบแล้วมันถึงสิ้นสุดทางตันแล้วจริงๆเลยพอไพ่เข้ามาเหมือนกับว่าไพ่ห้าดาบนะผมเขาคิดว่าคุณยังไม่โอเคไม่พอดีสำหรับเขานะครับเขายังรู้สึกว่าเขาสามารถที่จะเจอคนที่ดีกว่าคุณได้ยังเจอคนที่แบบว่าใช่สำหรับเขามากกว่าคุณนะครับผมเขาคิดว่าคุณยังไม่โอเคยังไม่ใช่สำหรับเขาเข้ามานั่นเอง ก็เลยคิดว่าตอนนี้ชาวราศีกุมภ์เหมือนกับว่าเมื่อในวันนี้คุณรู้ตัวว่าคุณไม่ใช่กลายเป็นส่วนเกินนะครับผมที่เขาเหมือนกับหมดรักหมดใจกับคุณไปเนี่ยคุณก็เหมือนกับว่ามันไม่มีทางหลงเหลือให้คุณเดินเลยครับผมหมดเรี่ยวแรงหมดทางที่แบบว่าจะเดินต่อไปนะครับผมเพราะเป็นไพ่ควีนถือเหรียญเข้ามา เหมือนกับว่าคุณไม่มีแรงที่จะลุกเดินไม่มีแรงที่เดินต่อไปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กับเขาคนนั้นของคุณเลยเพราะว่าคุณรู้ว่ามันไม่มันไร้หนทางมันไร้เส้นทางมันไร้เรี่ยวแรงที่จะเดินต่อไปกับเขาอะครับผมคุณเลยทำได้เพียงแค่ว่านั่งรอเขาอยู่แบบนี้เพราะไพ่ของคุณคือไพ่ Queen of Pentacles คุณยังนั่งรอเขาอยู่ยังรักเขาอยู่ยังจับเหรียญเหรียญเดียวไว้อยู่ยังหวังว่าความสุขของคุณหวังว่าหัวใจของคุณเนี่ยจะกลับมาหาคุณนั่นเองเพราะคุณนะครับผมเวลารักใครคุณค่อนข้างจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะจริงจังก็จริงจริงจังจริงใจก็จริงนะผมแต่ว่าคุณเองค่อนข้างจะคิดมากกับความรักความสัมพันธ์อยู่พอสมควรเลยบางทีคุณก็ เอาจริงๆนะผมก็บอกเลยว่าชาวราศีกุมภ์ส่วนใหญ่จะเป็นคนค่อนข้างที่จะเหมือนกับคิดมากกังวลความรักความสัมพันธ์บางทีมันก็ส่งผลกระทบต่อคนรักของคุณด้วยเช่นกันแต่เพราะว่าคุณรักมากก็เลยทำให้คุณนะครับผมคิดมาก นั่นเองนะครับผมเพื่อเป็นไพ่ควีนถือเหรียญเข้ามา ผิดที่คุณคิดมากหรือว่าผิดเพราะว่า คุณรักมากเนี่ยผมมันก็เลยทำให้คุณนะผมคิดมาก แต่สำหรับคนที่ไม่รักเลยไม่รู้สึกอะไรเลยเนี่ยก็ทำให้เขาเป็นคนที่แบบว่าคิดน้อยกับคุณไปเลยนะผมชาวราศีกุมภ์หลายท่านนะอาจจะเป็นแบบนั้นเข้ามาเลยนะพอไพ่ Queen of Cup เข้ามาเนี่ยมันก็เหมือนว่าเขาเองก็ยังมาหาคุณยังมาคุยกับคุณอยู่ยังมาพูดจากับคุณบ้างนะครับผมแต่มันก็ไม่ได้ไปอยู่ความรู้สึกที่แบบว่ามั่นคงจริงใจกับคุณนะครับผมบางครั้งอยากจะมาก็มาอยากจะไปก็ไปนะผมมามาหายหายไปเลยนะมันก็เหมือนกับว่าสิ่งที่คุณเจอสิ่งที่คุณรับรู้เนี่ยมันเป็นความรักที่เหมือนกับว่าไม่มั่นคงไม่ได้จริงใจกับคุณแล้วก็ไม่ได้ชัดเจนกับคุณเข้ามาเลยนะครับผมชาวราศีกุมภ์ เหมือนเขาครับผมปล่อยให้คุณเดินทางเดินไปในตามทางของคุณต่อไปครับผมคุณจะทำอะไรเหมือนกับว่าคุณจะทำอะไรจะไปที่ไหนจะทำยังไงก็ตามชีวิตความรักของคุณต่อไปเนี่ยคุณจะไปคุยกับใครหรือไปทำอะไรที่แบบว่า ไปที่ไหนก็ตามคุณจะเป็นอะไรก็ตามครับผมเหมือนกับว่าเขาคนนั้นของคุณไม่ได้สนใจคุณเลยนะต่อให้คุณเหมือนจะเจ็บจะปวดจะเป็นจะตายเนี่ยก็ไม่เกี่ยวกับคนรักของชาวราศีกุมภ์เลยที่จะต้องรับรู้ที่จะต้องรู้สึกนั่นเองเหมือนกับเขาไม่ได้แคร์ไม่ได้สนใจเราเลยนะไพ่ของชาวราศีกุมภ์ก็เหมือนกับว่าเราเองก็ไม่ได้รู้สึกแบบว่าจะต้องมานั่งให้เขาสนใจเราหรือว่าแคร์เราหรอกครับผมพอขึ้นไพ่ The Sun เข้ามาเหมือนเราเองก็เหมือนกับรู้สึกเหมือนกับการที่เขาไม่ทำแบบนี้กับเราเนี่ยไม่ดูแลไม่ได้แคร์ไม่ได้สนใจเราเนี่ยมันทำให้เราเหมือนกับว่ารู้สึก ว่าแบบไม่ได้แคร์ไม่แบบไม่รู้สึกเหมือนกับว่าต้องไปนั่งจมปักอยู่ไม่ต้องเสียใจกับมันนะครับผมเพราะทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเพราะไพ่ของคุณเองเนี่ยก็รู้นะครับผมว่าเขามีคนอื่นถามว่าเรารู้สึกเจ็บไหมในใจลึกๆเรารู้สึกเจ็บนะผมพอไพ่สี่เหรียญเข้ามา ลึกๆเรายังกอดความเจ็บปวดกอดความเสียใจไว้อยู่ในหัวใจของเรานั่นแหละแต่เราจะไม่มาทำให้เขารู้นะผมว่าเราเจ็บปวดแค่ไหนเราเสียใจแค่ไหนเราไม่เหมือนกับว่าเราไม่อยากให้เขาเห็นในมุมมองที่แบบว่าเป็นแบบในตัวของเราจริงๆเราอยากให้เขาเห็นว่าเนี่ยเราไม่ได้แคร์ไม่ได้สนใจเลยว่าฉันจะเป็นจะตายฉันจะเจ็บปวดฉันจะเป็นยังไงก็เรื่องของฉันคุณไม่ต้องมารับรู้ต้องไม่ใช่คุณเนี่ยผมที่ต้องรับรู้เรื่องราวของฉันนั่นเองไพ่ของชาวราศีกุมภ์ก็บอกว่าเนี่ยกลับไปคุณก็ยังนอนกอดเจ็บความเจ็บปวดไว้อยู่นะหลายอย่างที่ทำให้คุณเหมือนกับว่าใช่ครับคุณมีสิ่งดีๆเข้ามามากมายเลยรอบๆตัวคุณเนี่ยมีคนเข้ามาคุยเข้ามา พูดคุยกับคุณเข้ามาให้คุณเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามานะครับแต่ว่าคุณเองก็ยังกอดรักความทรงจำกอดความรักกอดความรู้สึกเจ็บปวดที่มันทำร้ายคุณในทุกๆวันอยู่ ต่อหน้าคนอื่นต่อหน้าเขาเนี่ยคุณอาจจะแสดงว่าคุณไม่เป็นไรคุณไม่เจ็บปวดคุณไม่รู้สึกอะไรแต่ว่าผมบอกเลยว่าลึกแล้วลึกๆแล้วอะผมคุณก็ยังเจ็บปวดยังเสียใจอยู่นะยังเก็บความรู้สึกความรักไว้ในหัวใจของคุณอยู่นั่นเองต่อให้เขานะผมไปจากคุณหรือว่าไปหาคนอื่นที่สิ่งที่เขาต้องการเนี่ยแต่ว่าคุณเองครับผมก็เหมือนกับว่ายังเอาความรักเขาไม่สามารถเอาความรู้สึกความรักไปจากคุณได้ไปจากหัวใจของคุณได้นั่นเองชาวราศีกุมภ์เป็นแบบนี้เลยนะ เพราะอะไรนะหรอครับผมเพราะว่าไพ่เจ็ดเหรียญเข้ามาคุณค่อนข้างจะคบกับเขามานานมากๆเลยนะผมหลายๆท่านอาจจะคบมาหลายปีมากๆเลยนะอย่างต่ำเนี่ยผมมองเลยว่าอาจจะเป็นถึงขั้นแบบว่าอย่างต่ำเลยนะผมเจ็ดปีเลยนะครับผมเป็นไพ่เจ็ดเหรียญเข้ามามันเหมือนกับว่าคุณคบกันมานานนานมากๆเลยแหละถ้าอาจจะหลายท่านอาจจะคบกันมาไม่นานแต่ว่าอาจจะเจอกันทุกวันเลยอาจจะเคยมีกันและกันเคยรักกันมากๆเคยรักกันทุกๆวันเลยเคยมีความรู้สึกดีแลกเปลี่ยนกันทุกๆวันเข้ามาเลย มันเลยทำให้ชาวราศีกุมเนี่ยเหมือนกับรู้สึกเหมือนกับ เสียดายวันเวลาที่มันผ่านพ้นไปรู้สึกเหมือนกับผูกพันกับคนนั้นมากๆเลยรู้สึกว่ารักกันมานานนานมากๆเลยมันเป็นเรื่องของการแบบว่า เสียดายวันเวลาที่มันมันคบกันนะครับผมเสียดายเวลาที่ผ่านพ้นไปด้วยกันเสียดายหลายๆอย่างที่เคยมีกันและกันนั่นเองคุณกับเขาเนี่ยเหมือนกับว่าเวลาเนิ่นนานเนี่ยเวลาที่คบกันเนี่ยมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยจริงๆคุณคบกับเขามาเจ็ดปีเนี่ยเหมือนกับมันไม่ได้มีค่าอะไรเลยเพราะว่าการที่เขาไปจากคุณเนี่ยมันใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่วินาทีเจ็ดวินาทีเจ็ดนาทีเอง ที่เขาบอกเลิกที่เขาบอกลาเราไปที่เขาทิ้งเราไปให้เราอยู่คนเดียวจมอยู่ความเจ็บปวดจมอยู่ความเสียใจแบบนี้นะครับ ไพ่ใบต่อมานะผมไพ่สองเหรียญนะมันเหมือนกับว่าความรักของชาวราศีกุมเนี่ยมันก็คุณเองไม่รู้แล้วว่าต้องทำยังไงต่อคุณเคยทุ่มเทให้เขาทั้งหัวใจนะผมมีอะไรคุณในมือคุณก็ให้เขาหมดมีอะไรที่เขาอยากได้คุณก็ให้เขาหมดนะครับผมแต่มันเหมือนกับว่าไม่เคยพอดีสำหรับเขาเลยนะไม่เคยเป็นที่แบบว่าต้องการหรือว่าไม่เป็นที่พอใจสำหรับเขาเลยเราทำอะไรลงไปมันก็ไม่เคยไม่เคยพอดีไม่เคยดีพอสำหรับเขาเลย โอเคครับก็เลยคิดว่าตอนนี้เป็นไพ่ของสองเหรียญนะผมมันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่แบบว่าเขาไม่เคยที่จะให้ความชัดเจนความมั่นคงความรักความสุขกับคุณมาเลยนะต่อให้คุณให้เขาไปเท่าไหร่ก็ตามนะครับผมมันก็ไม่เคยดีพอกับใจของเขาคนนั้นเลย ไพ่ใบต่อมาผมไพ่เจ็ดไม้เท้านะที่ผ่านมาผมมองว่าชาวราศีกุมนะครับผมหลักๆเลยนะเป็นคุณเนี่ยนะครับผมที่พยายามเข้าหาเขาพยายามมอบความรักให้กับเขาโดยตลอดไพ่เจ็ดไม้เท้าตัวนี้เหมือนกับว่าคุณเนี่ยครับผมเป็นคนที่ทำอะไรอยู่ฝ่ายเดียวมาโดยตลอดจนถึงแบบว่าพอทำไปแล้วมันเหมือนกับว่าสุดท้ายแล้วเขาก็ไปจากคุณอยู่ดีทำไปสุดท้ายแล้วเวลาที่ผ่านมาเนี่ยที่คุณทำลงไปทั้งทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ที่คุณทุ่มเทกับเขาไปนะผมตลอดระยะเวลาที่ตลอดเวลาเวลาที่คบกันมาเนิ่นนานเนี่ย เจ็ดปีอะไรเงี้ยไม่ได้ช่วยอะไรจริงๆเวลามันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับผม โอเคครับก็เลยคิดว่าสิ่งที่คุณทำมาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นคุณนะผมชาวราศีกุมที่คุณพยายามทำอยู่ฝ่ายเดียวแหละเข้าหาเขาอยู่ฝ่ายเดียวเข้าหาเขาพยายามมอบความรู้สึกดีๆกับเขาด้วยนะแต่สุดท้ายแล้วคุณก็ได้ความไม่ชัดเจนได้ความไม่มั่นคงได้ความรักที่แบบว่าการนอกใจคุณกลับมานั่นเองทำไมถึงนอกใจเพราะเป็นไพ่ของเดวิลเข้ามานะก็ไพ่สี่เหรียญด้วยเหมือนกับว่าเขา เขาก็ปล่อยให้เรารอคอยปล่อยให้เราอยู่แบบนี้แหละให้เรารอคอยเขาด้วยความรู้สึกแบบว่า ผูกพันรู้สึกแบบว่าบอกเขาบอกให้เรารอเราก็รอเขาบอกว่าเขาจะกลับมาเราก็รอเขาบอกว่าจะ ให้เราอยู่แบบรอคอยเราก็จะรอเขาแบบนั้นเลยนั่นเองแหละถามว่าการรอคอยมันเป็นเหมือนกับว่าค่อยๆคุณค่อยๆเจ็บค่อยๆรู้สึกเหมือนกับค่อยๆทรมานใช่ไหมครับผมแต่ว่าผมแนะนำนะชาวราศีกุมคุณควรจะเจ็บแบบเจ็บครั้งเดียวแต่จบดีกว่านะเจ็บให้มันแบบสุดไปเลยแล้วก็จบดีกว่าดีกว่าเจ็บแบบเนี้ยเจ็บแบบทีละนิดเจ็บทีละนิดเจ็บน้อยที่สุดอะจนเหมือนกับว่ามันก็ค่อยๆชินแล้วก็ค่อยจางหายไปค่อยๆเลิกลากันไปเองแบบนั้นเลยนะคุณยังคงเก็บความทรงจำต่างๆไว้อยู่เก็บรูปถ่ายเก็บข้อความสุดท้ายที่เราเคยคุยกับเขาอยู่นะครับผมยังไปนั่งดูนั่งส่องนั่งอ่านอยู่เลยยังนั่งมองเขาอยู่เลยนั่นเองนะครับผมยังเก็บทุกอย่างไว้ในหัวใจของคุณอยู่เลย มาดูไพ่ความรู้สึกของคนรักของชาวราศีกุมดีกว่าว่าเขาเป็นเช่นไรนะครับผม ไพ่ King of Wands นะครับเหมือนเขาไม่ได้แคร์ไม่ได้สนใจคุณเลยนะครับผมเห็นไหมต่อให้คุณจะเป็นจะตายจะเป็นยังไงครับผมเขาไม่สนใจคุณเลยคุณจะไปไหนก็ตามนะคุณจะเจ็บปวดเสียใจแค่ไหนก็ตามเหมือนกับว่าเขาไม่เคยสนใจเลยนะครับผมไม่เคยไม่สนใจไม่แคร์ไม่พร้อมที่จะให้เราไปอยู่ในชีวิตของเขาด้วยไม่พร้อมที่จะมีเราอยู่ในชีวิตของเขาด้วยเช่นกันนะครับผมแบบนั้นเลยนะ ไพ่ต่อมาผมเป็นไพ่ The Judgment นะก็เลยคิดว่าตอนนี้ชาวราศีกุมภ์มันค่อนข้างจะเหมือนกับมองหาทางแก้ไข มองหาทางพูดคุยกันนะผมการกระทำหลายๆอย่าง คุณค่อนข้างที่จะเหมือนกับว่าทำให้มันดีที่สุดนะครับผมตราบใดที่ยังพอมีหนทางอยู่ คุณคิดว่าเออทำแล้วเสียใจดีกว่าไม่ได้ทำอะไรนะคุณรู้สึกเจ็บปวดคุณเสียใจไปวันๆหนึ่งครับผมตราบใดถ้าเกิดยังมีแสงสว่างมีหนทางอยู่นะผมต่อให้มันน้อยนิดหรือมันนิดเดียวก็ตาม คุณก็จะทำพยายามทำให้มันดีที่สุด พยายามที่จะใช้การเข้าใจความความพูดคุยความแบบว่าการทำของคุณเนี่ยให้มันดีที่สุดนั่นเองนะครับผมทำแล้วเสียใจดีกว่าไม่ทำแล้วเสียใจนั่นเองนะครับไพ่ใบต่อมานะผมเป็นไพ่ The Temperance เข้ามานะก็คล้ายๆกับไพ่สองเหรียญเลย มันอยู่ในความรักที่ไม่เหมือนกับว่าไม่มั่นคงอะไรอย่างนี้นะครับผมไม่มั่นคงเหมือนคุณเทเขาอยู่ฝ่ายเดียวเลยเทหัวใจเททุ่มเทความรักให้กับเขาอยู่ฝ่ายเดียวแต่ว่าเขาเหมือนกับว่าไม่ได้รับรู้ความรู้สึกที่เราให้เขาไปเลยแหละมีแต่เทวดามีแต่ท้องฟ้ามีแต่พระเขาเรียกว่าอะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆรับรู้หมดเลยครับผมธรรมชาติหมาแมวยังรู้เลยนะครับผมแต่ว่าเขาคนนั้นเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าไม่รู้เป็นไปได้ยังไงครับผมขนาดคนที่ไม่ได้คนอื่นอ่ะที่เป็นเพื่อนเราหรือว่าคนอื่นที่รอบๆตัวเราเนี่ยเขายังรู้เลยว่าเรารักคนคนนี้มากแค่ไหนแต่เขาทำไมถึงไม่รับรู้ไม่เข้าใจว่าเรารักเขาขนาดไหนนะครับผมแบบนี้เลยนะไพ่ The Moon เข้ามาด้วยนะครับมันเหมือนกับความรักของคุณเนี่ยมันเป็นความลับนะครับเป็นคนในความลับของเขาเลยเขาไม่กล้าที่จะแสดงความชัดเจนกับเรานะครับผมต้องให้อะไรมาฉุดรั้งเขาต้องให้อะไรมาบอกเขาหรือเปล่าเพราะมันเหมือนกับว่าเราอะครับผมมั่งมองดูดวงจันทร์ที่มันอยู่ห่างไกลออกไปนะครับเราทำได้เพียงแค่มองเองนะครับผมเราเหมือนกับเป็นน้ำเป็นแสงเป็นน้ำที่แบบว่าคอยสะท้อนเงาจันทร์เนี่ยนั่นเองแหละเหมือนกับเราจะอยู่ใกล้เขานะแต่ว่าเราไม่ได้อยู่ใกล้เขาเลยแหละโอเคครับก็เลยคิดว่าความรักของชาวราศีกุมเนี่ยเป็นแบบนี้เลยนะเหมือนกับค่อนข้างเหมือนกับว่าความรู้สึกแบบว่ารักเขาข้างเดียวรักเขามาโดยตลอดทุ่มเทเขาทั้งหัวใจแต่ว่าทำไมเขาไม่เคยรับรู้เลยเหมือนกับดวงจันทร์กับแม่น้ำอ่ะผมมันเหมือนว่าอยู่ใกล้กันนะแต่ว่าความจริงแล้วอ่ะผมมันอยู่ไกลกันมากๆเลยนะไม่มีทางที่จะได้พบเจอกันหรือว่าอยู่ด้วยกันเลยก็มาดูไพ่ออราเคิลนะผมมันรู้แล้วว่าชาวราศีกุมเนี่ยเป็นคนทำเช่นไรกับเขาคนนั้นนะแล้วคุณรู้สึกไงในเดือนเมษายนนะครับไพ่ขึ้นว่าผู้หญิงคนหนึ่งนะครับเห็นไหมครับเหมือนกับเขาชี้ไปที่ดวงดาวแล้วเขาต้องการดาวดวงนี้เท่านั้นนะผมผมบอกเลยว่าชาวราศีกุมนะคุณเนี่ยค่อนข้างจะมีแสงสว่างมีสิ่งดีๆเข้ามามากมายเลยแหละมีคนเข้ามาหาคุณเยอะนะมีโอกาสในเรื่องของความรักมีโอกาสที่คุณจะคว้าดาวดวงไหนก็ได้นะครับผมมันสิ่งที่ดีๆรอบตัวคุณเยอะแยะเลยแหละมีคนเข้ามาหาคุณใหม่ๆเยอะแยะเลยที่คุณเลือกแต่ว่าคุณนะผมต้องการแค่ดาวดวงนี้ต้องการแค่ดาวดวงนี้ดวงเดียวต้องการคนคนนี้คนเดียวเลยก็เหมือนกับดวงจันทร์นะครับผมดวงจันทร์มีแค่ดวงเดียวคุณก็ต้องการแค่คนคนนี้คนเดียวนั่นเองถ้าเกิดไม่ใช่คนนี้คุณก็จะไม่เลือกใครต่อให้มันดีแค่ไหนก็ตามก็เหมือนกับว่าถ้าเกิดตราบใดที่เกิดคุณยังรักเขาอยู่คุณมีหนทางอยู่คุณก็จะทำทุกวิถีทางนะผมเพื่อที่จะดึงรั้งใจของคนคนนั้นกลับมาให้เขารับรู้ว่าคุณรักเขาจริงๆนั่นเองนะครับผมโอเคครับก็ขอใจช่วยชาวราศีกุมนะผมสามารถทำได้ตามที่คุณต้องการนะโอเคนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกท่านมากๆที่เข้ามาดูคลิปของผมนะแล้วก็สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณจริงๆจากใจเลยนะครับผมฝากกด subscribe ด้วยนะครับผมโอเคบ๊ายบายนะครับบ๊ายบาย